แป๊บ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  ผักสวนครัวรั้วกิน เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้ จากจากแต่ก่อนกับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะตอนนั้นตอนนั้นกำลังปลูกค่ะตอนนี้ก็เป็นลูกค่ะ ก็มีหลายอย่างอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บไปเก็บอีกก่อนค่ะ มีอย่างแน่ สวัสดีเช่นเคยค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาเก็บผักคือเก่าอีกละค่ะ เก็บผักริมรั้วเนาะค่ะ ตามมาค่ะพี่น้องค่ะตามมาค่ะ แดดก็เริ่มเริ่มสีสีจ้าๆนิดๆน้อยๆแล้วค่ะ อุ้ยค่ะมะเขือค่ะกันยังยังบ่เป็นหน่วยค่ะนี่เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าจ้าน้ำเต้าน้ำเต้าปูป่า นะคะกระดอกค่ะพี่น้อง ลูกตะเปาะแตะแปะอยู่ค่ะ นุ่นกับแมลงปอเนาะค่ะบินหวาดว่า ยา สุกก็มีนะคะ โอ้แดดก็แห้งแล้วค่ะพี่น้องอุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า พอได้กินอยู่จ้าพี่น้องค่ะ นู่นค่ะนู่นนู่นนู่นกันนี่อีกค่ะ ลูกแล้วจ้าพี่น้องค่ะเป็นลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า นี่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 ค่ะตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ ว่านกับผ้าพี่น้องเก็บผักมือนี่กับมาเก็บผักอีกเนาะค่ะกินแต่ผักผักนี่เนาะค่ะพี่น้อง ยา สุกก็มีนะคะ โอ้แดดก็แห้งแล้วค่ะพี่น้องลูกลูกลูกมะเขือลูกมะเขือค่ะลูกมะเขือ อู้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า ไปลวกเนาะค่ะ ลวกกินป่นจิบแจ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะกระดอกค่ะพี่น้อง ลูกตะเปาะแตะแปะอยู่ค่ะ นุ่นกับแมลงปอเนาะค่ะบินหวาดว่านะคะกระดอกค่ะพี่น้อง ลูกตะเปาะแตะแปะอยู่ค่ะ นุ่นกับแมลงปอเนาะค่ะบินหวาดว่ายมาชมวิวน้ำกันแมลงปอ นี่มะเขือกับพ่อมีอยู่เด้อจ้ามะเขือค่ะพี่น้องค่ะมะเขือใช่มาชมวิวน้ำกันแมลงปอ นี่มะเขือกับพ่อมีอยู่เด้อจ้ามะเขือค่ะพี่น้องค่ะมะเขือ นูนก็บลวบเนาะค่ะบลวบ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ แป๊บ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 ไปลวกเนาะค่ะ ลวกกินป่นจิบแจ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ ว่านกับผ้าพี่น้องเก็บผักมือนี่กับมาเก็บผักอีกเนาะค่ะกินแต่ผักผักนี่เนาะค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องค่ะ หาเก็บผักกินนี่นะคะปลอดสารพิษเนาะค่ะปลูกเองเนาะค่ะ ดอกแค่ค่ะดอกแค่ค่ะพี่น้องค่ะดอกแค่กันยังยังบ่เป็นหน่วยค่ะนี่เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าจ้าน้ำเต้าน้ำเต้าปูป่า นูนก็บลวบเนาะค่ะบลวบ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ แป๊บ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  เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้อุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า อุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า นูนก็บลวบเนาะค่ะบลวบ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ แป๊บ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 อุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า ใช่มาชมวิวน้ำกันแมลงปอ นี่มะเขือกับพ่อมีอยู่เด้อจ้ามะเขือค่ะพี่น้องค่ะมะเขือ เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีที่เล็กๆน้อยๆข้างบ้านข้างซองปลูกฝังไว้เนาะค่ะพอได้อยากได้กินเนาะค่ะพี่น้อง พอได้อยากได้กินก็ยังยังบ่เป็นหน่วยค่ะนี่เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าจ้าน้ำเต้าน้ำเต้าปูป่า ค่ะลูกลูกลูกมะเขือลูกมะเขือค่ะลูกมะเขือ ตามมาค่ะพี่น้องคะตามมาค่ะ แดดก็เริ่มเริ่มสีสีจ้าๆนิดๆน้อยๆแล้วค่ะ อุ้ยค่ะมะเขือค่ะแม่ค่ะ ก็มีหลายอย่างอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บไปเก็บอีกก่อนค่ะ มีอย่างแน่ เนาะพี่น้องค่ะ หาเก็บผักกินนี่นะคะปลอดสารพิษเนาะค่ะปลูกเองเนาะค่ะ ดอกแค่ค่ะดอกแค่ค่ะพี่น้องค่ะดอกแค่ค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้าพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนำกันนะคะ ตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ ว่านกับผ้าพี่น้องเก็บผักมื้อนี้กับมาเก็บผักอีกเนาะค่ะกินแต่ผักผักนี่เนาะค่ะพี่น้อง เขือมะเขือมะเขือค่ะมะเขือนี่ค่ะมะเขือ ตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ ว่านกับผ้าพี่น้องเก็บผักมื้อนี้กับมาเก็บผักอีกเนาะค่ะกินแต่ผักผักนี่เนาะค่ะพี่น้อง เขือมะเขือมะเขือค่ะมะเขือนี่ค่ะมะเขือ ยา สุกก็มีเด้อค่ะ โอ้แดดก็แห้งแล้วค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องค่ะ หาเก็บผักกินนี่นะคะปลอดสารพิษเนาะค่ะปลูกเองเนาะค่ะ ดอกแค่ค่ะดอกแค่ค่ะพี่น้องค่ะดอกแค่ เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้ลูกแล้วจ้าพี่น้องค่ะเป็นลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า นี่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 ค่ะ จากจากแต่ก่อนกับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะตอนนั้นตอนนั้นกำลังปลูกค่ะตอนนี้ก็เป็นลูกลูกมะเขือเนาะค่ะมีอย่างอีกเนาะจ้ามีอย่างอีก โอ้ยน้ำเต้าจ้าพี่น้องค่ะน้ำเต้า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  มาวังหัน พอได้กินอยู่จ้าพี่น้องค่ะ นู่นค่ะนู่นนู่นนู่นกันนี่อีกค่ะ ตามธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ ว่านกับผ้าพี่น้องเก็บผักมื้อนี้กับมาเก็บผักอีกเนาะค่ะกินแต่ผักผักนี่เนาะค่ะพี่น้อง แค่ค่ะ ก็มีหลายอย่างอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บไปเก็บอีกก่อนค่ะ มีอย่างแน่ พอได้กินอยู่จ้าพี่น้องค่ะ นู่นค่ะนู่นนู่นนู่นก็มีอีกค่ะ ก็ยังยังบ่เป็นหน่วยค่ะนี่เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าจ้าน้ำเต้าน้ำเต้าปูป่า กิน เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้ เก็บกินไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้ไปลวกเนาะค่ะ ลวกกินป่นจิบแจ้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้าพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนำกันนะคะ โอ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า ตามมาค่ะพี่น้องค่ะตามมาค่ะ แดดก็เริ่มเริ่มสีสีจ้าๆนิดๆน้อยๆแล้วค่ะ อุ้ยค่ะมะเขือค่ะนี่แก่แล้วจ้านี่แก่แล้วแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวใหญ่เร็ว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 อุ้ยมะละกอมะละกอนะฮักนะฮัก จากจากแต่ก่อนกับพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะตอนนั้นตอนนั้นกำลังปลูกค่ะตอนนี้ก็เป็นลูกก็ยังยังบ่เป็นหน่วยค่ะนี่เป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าจ้าน้ำเต้าน้ำเต้าปูป่า อุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องค่ะมะละกอมะละกอจะพาพี่น้องไปเบิ่งมะละกอค่ะ ไปตำส้มเนาะค่ะพี่น้องจ้าแขนอันตันอยู่จ้า นี่แก่แล้วจ้านี่แก่แล้วแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวใหญ่เร็ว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 อุ้ยมะละกอมะละกอนะฮักนะฮักเนาะพี่น้องค่ะ หาเก็บผักกินนี่นะคะปลอดสารพิษเนาะค่ะปลูกเองเนาะค่ะ ดอกแค่ค่ะดอกแค่ค่ะพี่น้องค่ะดอกแค่ นูนก็บลวบเนาะค่ะบลวบ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้อง